Preview. Preview.
คือพี่หนุ่ยคิดว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเวลาเราพูดเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเราไม่ได้ด้อยกว่าใครเลยนะคะ แล้วพี่หนุ่ยคิดว่าโครงการนี้มันจะช่วยยกระดับให้คนรุ่นใหม่เนี่ย รู้จักใช้งานดีไซน์ให้มัน สร้างสรรค์สังคมเนี่ยได้ดีขึ้น เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ภายใต้คำว่าดีไซน์เนี่ย มันต้องมาพร้อมกับคำว่า solution นะคะคือดีไซน์เนี่ยมันจะต้องเป็นการช่วยแก้ปัญหาทำให้เกิดวิธีการใหม่ๆ แล้วก็เป็นวิธีการเอาเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์กับผู้ใช้เกิดประโยชน์กับสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยคาดหวังว่าอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยโครงการนี้เนี่ย จะช่วยให้เราสร้างดีไซเนอร์รุ่นใหม่ที่มีคุณภาพขึ้นมาให้กับประเทศเนี่ยได้อีกเยอะเลย พี่พี่หนุ่ยว่าความจริงแล้วเวลาเราเราพูดคำว่าสุขภาวะกับพี่หนุ่ยนะคะมันคือเรื่องของการสร้างความสมดุลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ที่ดี ถ้าจะต้องขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่งก็คือว่าดีไซน์ที่ดีเนี่ยมันต้องเป็น healthy design กับพี่เนี่ยหมายความว่ามันต้องเป็นงานออกแบบที่มันสร้างความสมดุล ในเรื่องของการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ก่อนผลิตนะคะหลังผลิตสร้างความสมดุลให้กับผู้ใช้ ผู้คิด คือทุกอย่างในโลกนี้ค่ะที่มันเป็น ระบบนิเวศหรือว่า Ecosystem ของงานออกแบบเนี่ย ถ้าดีไซเนอร์เนี่ยตระหนักถึงผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้นมาสร้างดีไซน์ที่ส่งมอบสุขภาวะที่ดีให้กับผู้ใช้แล้วก็โลกได้พี่หนุ่ยอยากให้ น้องๆที่วันนี้ อยากจะลุกขึ้นมาหรือว่าสนใจเรียนทางด้านงานออกแบบหรือว่าดีไซน์นะคะต้องตระหนักเลยนะคะว่า ภายใต้คำว่านักออกแบบหรือดีไซเนอร์เนี่ย มันเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญ ในการที่จะไม่ใช่แค่คิดสร้างสรรค์สิ่งของขึ้นมาแต่ดีไซเนอร์ที่ดีเนี่ยมีโอกาสในการที่จะสร้างโลกสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่ๆให้กับคนทั้งโลกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยค่ะมาเข้าร่วมในโครงการนะคะเพราะพี่หนุ่ยคิดว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็จะมีองค์ความรู้ในการที่เรียกว่าต่อให้เราไม่ต้องเอ่อลุกขึ้นมามีอาชีพเป็นดีไซเนอร์ในอนาคตแต่การมีองค์ความรู้ว่างานดีไซน์ที่ดีเป็นยังไงเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประกอบในทุกวิชาชีพได้หมดพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะในการที่เราจะคิด ทางแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของ Design Thinking ระบบความคิดที่เกี่ยวกับการออกแบบเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นอยากให้มาเข้าร่วมโครงการนี้กันเยอะๆนะคะ เชื่อว่าองค์ความรู้เนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่จะมีประโยชน์มากมายค่ะ
Preview.